เราก็มีความคืบหน้าของทหารช่างนะคะที่เร่งสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกระแสสินธุ์ซึ่งขณะนี้ค่ะคืบหน้าไปแล้วกว่า 60% ค่ะ
ค่ะ
ชุดทหารช่างจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายพระปกเกล้าจังหวัดสงขลาเร่งสร้างบ้านให้กับนายประดับแล้วก็นางจ้ายนะคำนุ้ยสองพี่น้องที่หมู่ 4 ตำบลโรงอำเภอกระแสสินธุ์จังหวัดสงขลาค่ะหลังจากที่บ้านได้รับความเสียหายจากปัญหาอุทกภัยนะคะโดยเริ่มลงมือก่อสร้างมาตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะการดำเนินการก่อสร้างไปแล้วเสร็จกว่า 60% โดยทำการตั้งเสาปูพื้นมุงหลังคาทำระเบียงแล้วก็บันไดหน้าบ้านนะคะวันนี้ก็จะทำการตีฝ้าแล้วเสร็จค่ะแล้วก็เตรียมการทำห้องน้ำห้องครัวเดินสายไฟติดตั้งหลอดไฟแล้วก็เดินท่อประปาต่อไปค่ะสำหรับบ้านที่ทำการก่อสร้างนะคะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังประกอบด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำและมีระเบียงหน้าบ้านค่ะโดยจะใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ 25 วันและจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 13 มีนาคม 2560 ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีพิธีมอบบ้านให้กับนายประดับแล้วก็นางจ้ายคำนุ้ยสองพี่น้องในวันที่ 14 มีนาคม 2560 ค่ะซึ่งชุดทหารช่างจากกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 5 ค่ายพระปกเกล้าจังหวัดสงขลาที่มาทำการก่อสร้างบ้านในครั้งนี้นะคะมีจำนวน 10 คนค่ะทำงานทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะเพื่อเร่งสร้างบ้านให้แล้วเสร็จโดยเร็วแล้วก็จะเสร็จตามกำหนดเวลาที่วางแผนไว้ซึ่งขณะนี้บ้านก็ใกล้แล้วเสร็จค่ะ
ก็เรียกได้ว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารทุกคนนะคะที่มาช่วยพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะจะมีประเด็นในเรื่องของกล้วยหอมทองล็อตแรกนะคะ ซึ่งเป็นของเกษตรกรในอำเภอสิงหานครค่ะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีการส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ